การ Logistics เองเนี่ยเราจะมี cost หลักๆเนี่ยคือเรื่องคนแล้วก็เรื่องการขนส่งทำยังไงให้พื้นที่ในการจัดส่งเนี่ยขนไปได้เยอะสุดการที่ขนไปเยอะสุดเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องจัดของยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดถ้าสินค้าที่เป็นแบบเดียวกันเนี่ยแน่นอนมาตรฐานได้แต่ว่าถ้าคนละแบบเนี่ยครับเราต้องทำมาตรฐานให้เขา
ดีดนิ้วปุ๊บเราก็จะรู้ลูกบาศก์ว่าลูกบาศก์มันจะต้องใส่อะไรไปบ้าง
ใช่ครับเราการันตีว่าตัวถ้าได้ข้อมูลที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เอาเข้าไปใน AI นะครับแล้วก็ learning ออกมา results นะครับก็คือต่อ1 pallet เนี่ยครับดีดภาพออกมาเป็น visualization ออกมาให้เลยนะครับภายใน1นาทีครับเห็นตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow. สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday นะครับวันนี้คุณอยู่กับผมแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุขคุณครับท่านผู้ฟังครับเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับเราได้ในทุกๆเรื่องเลยนะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดคุณมีโรงงานเรื่องของ Logistics เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เทคโนโลยีเข้ามีบทบาทได้เป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญมาเล่าให้ฟังครับว่าเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับเรื่องนี้ได้อย่างไรครับสวัสดีครับคุณต้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเราอยากให้คุณต้นช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังหน่อยนะครับ
ผมชื่อต้นนะครับพานิช ไทยประสานทรัพย์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Domain Solution Executor ของบริษัท CSI Group นะครับแล้วก็เป็น Product Owner ด้วยนะครับที่ดูแลในส่วนของ Solution ต่างๆนะครับทั้งในส่วนของงาน Logistics แล้วก็งาน AI ครับผม
อ๋อวันนี้น่าสนใจมากเพราะจริงๆแล้วพอตอนเวลาทำธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยผมเคยได้มีโอกาสไปเอาเทคโนโลยีไปช่วยใน โรงงานอะไรพวกนี้มันมี area หลาย area ที่มันสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีเข้าไปช่วยได้เป็นอย่างดีเลยแต่ว่าอยากจะให้คุณต้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับถ้าเวลาเราหรือลูกค้าที่มีธุรกิจแบบเนี้ยเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทได้อย่างไรได้บ้างครับ
ถ้าเกิดเป็นใน field โรงงานแล้วกันนะครับจริงๆอ่ะโรงงานเนี่ยเขาจะมีหลาย field หลายส่วนแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นงานผลิตหรือว่างานโลจิสติกนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดผมมาแชร์กันเนี่ยผมจะมาคุยถึงเรื่องของฝั่งโลจิสติกก่อนถ้าจินตนาการเนี่ยครับง่ายๆเลยจากเคสจริงๆที่เราเจอเลยกันนะครับก็คือโรงงานผลิตนะครับแล้วก็มีการรวบรวมสินค้าต่างๆมากมายเนี่ยขึ้นแพลเลตขึ้นคอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งไปที่ต่างประเทศชิปปิ้งหรือกระจายทั่วประเทศ
ครับ อันนี้รูปแบบพื้นฐานคือคุณผลิตเสร็จแล้วอ่ะคุณก็มีของที่จะต้องไปส่งให้กับคนสั่งซื้อนั่นแหละถูกไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับซึ่งแน่นอนครับ pain point เนี่ยที่เรามักจะเจอเลยก็คือการ Logistics เองเนี่ย เราจะมี cost หลักๆเนี่ยคือเรื่องคนแล้วก็เรื่องการขนส่ง ถ้าเจาะอีกเนี่ยการขนส่งเองเนี่ยแน่นอนว่า cost เขาก็จะเป็นในเรื่องของการที่ ทำยังไงให้พื้นที่ในการจัดส่งเนี่ยขนไปได้เยอะสุดขยับไปนิดนึงนะครับการที่ขนไปเยอะสุดเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องจัดของยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดอันนี้นะครับ
อืม
pain point ที่เราไม่ได้เจอจุดแรก
โอเคเอาของย้ายจากจุด A ไปจุด B มันมีต้นทุนนะ
ใช่ครับ
พอนี้มันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องขนของจาก A ไป B ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นแหละ
ใช่ใช่ครับ โอเค
ทำได้ยังไงบ้างครับ
โอเคซึ่งคราวนี้เนี่ยครับ challenge เราเนี่ยครับก็คือถ้าคุณผลิตหรือว่าคุณรับของมาเนี่ยด้วย ปริมาตรน้ำหนักหรือว่าสินค้าแบบเดียวกัน
อืม
อาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย คุณเริ่มมีของที่มีรูปร่างแตกต่างกันน้ำหนักแตกต่างกันเงื่อนไขในการจัดแตกต่างกันครับหนึ่งเนี่ยคุณต้องมี
อืม
พนักงานที่เชี่ยวชาญเพราะว่าพนักงานเนี่ยต้องรู้ว่าจะจัดยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด
อืม
เพราะว่าแน่นอนว่าเวลาเราส่งของเนี่ยครับเราไม่สามารถเอาของมากองเป็นพีระมิดแล้วก็ขึ้นรถได้เลยนะครับเราต้องจัดให้ได้ปริมาตรนะครับต้องมี
อืม ครับ
ตัว cover ตัวกรอบตัวหุ้มให้ได้เต็มปริมาตรเพื่อจะให้สามารถซ้อนได้หรือว่าจัดได้ดีที่สุดนี่แหละครับจุดแรกคือพนักงานเนี่ยต้องมี skill ก่อน
อืม
นะครับ
ผมเห็นถ้าทั่วไปที่ปกติ ผู้ผลิตหลายรายทำก็คือเขามีสิ่งที่เรียกว่าพาเลตเนาะแล้วก็มีของกองอยู่บนพาเลตมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมอยู่บนพาเลตนั่นแหละ
ครับผม อือฮึ
มันก็มีขนาดมาตรฐานไหมครับ
อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดย้อนไปเนี่ยถ้าสินค้าที่เป็นแบบเดียวกันเนี่ยแน่นอนมาตรฐานได้แต่ว่าถ้าคนละแบบเนี่ยครับเราต้องทำมาตรฐานให้เขาเพราะอะไรเพราะว่าบริษัทขนส่งเนี่ยครับเขาก็ต้องบริหารให้เต็มพื้นที่เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ย
อืม อืม
มาตรฐานเนี่ยถ้าทำเป็นพีระมิดขึ้นไปเขาก็รับไม่ได้เราก็ต้องมี dummy box
อืม
ต้องมี bubble ต้องมีสิ่งต่างๆมา cover ให้ pallet เราเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมมาตรฐาน
ครับ
นี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งซึ่งพอคนประกอบแล้วเนี่ยเวลาแน่นอนว่าเวลาเห็นพื้นที่ว่างใน pallet เนี่ยเราก็ต้องเอา สิ่งที่เรียกว่า dummy box แล้วกันนะครับคือกล่องเสมือนเอาไปเติมให้เต็มกล่องว่างๆใช่เติมให้เต็ม
กล่องว่างๆไม่ใช่สินค้าเราอืม อ๋อโอเคเริ่มจะเห็นภาพแล้วก็คือสมมุติว่า Product ของคุณเนี่ยมีขนาดสมมติ10คูณ10คูณ10แล้วกันเนาะ
ครับผม
เป็นสี่เหลี่ยมเป็นลูกบาศก์
ครับ
มันก็วางวางวางกลายเป็นได้ไซส์หนึ่งเป็นขนาดลูกบาศก์ขนาดใหญ่แต่ถ้าเกิดว่ามี
ครับ
Product อีกตัวหนึ่งเริ่มจะมีขนาดที่ไม่เหมือนกันแล้ว
ครับผม
คราวนี้จะจัดให้มันเป็นไซส์เท่ากันเนี่ย
อือฮึ
มันเริ่มจะมีความท้าทายเกิดขึ้นแล้วถูกไหมครับเพราะว่าเราอยากจะได้ไซส์ถ้าเกิดไซส์เท่ากันหมดเนี่ยมันจะยัดเข้าไป
ใช่ถูกครับ
จัด allocate พื้นที่มันง่าย
ถูกครับถูกครับใช่แต่พอไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเริ่มใช้
ใช่ไหมฮะ อืม
logic ในการคิดแล้ว
อืม
ซึ่งหนึ่งเลยเนี่ยก็ต้องใช้พนักงานที่มีความชำนาญเพราะบางทีถ้าไปจ้างเด็กพนักงานที่มีความชำนาญมาเนี่ยโอ้กว่าจะประกอบเสร็จหนึ่งพาเลทเนาะอาจจะ 10 นาทีก็ได้
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็คือหนึ่งแรกก็คือเราต้องใช้พนักงานชำนาญแต่จริงๆเนี่ยพนักงานชำนาญเองเนี่ยเขาก็จะมีความ error ได้เหมือนกันเช่น
อืม
บางครั้งเขาอาจจะประกอบตามพฤติกรรมที่ทำมาตลอดซึ่งอาจจะไม่ใช่การ optimize ที่ดีที่สุด
อืม
อันนี้คือสิ่งหนึ่งครับ
เอ๊ะปกติเวลาประกอบนี่เขาประกอบสินค้าชนิดเดียวชนิดเดียวกันอยู่ในพาเลตหรือเปล่าครับหรือว่ามันคนละชนิดได้
โอเค ขึ้นอยู่ธุรกิจนะครับแต่ถ้าเกิดธุรกิจที่วันนี้ที่ผมมองถึง
อืม
pain point แล้วเขาจะเจอบ่อยๆเนี่ยคือธุรกิจประเภทที่ประกอบหลายๆตัว mix กัน
อ๋อโอเคก็คือ1พาเลตคุณมีไซส์ขนาดหนึ่งนั่นแหละ let's say สมมุติว่า ไซส์มาตรฐานคือไม่รู้มาตรฐานหรือเปล่านะ1เมตรคูณ1เมตร1คูณ1เมตรอ่ะ
ครับผม
สมมุตินะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า Product ของคุณมันมีไซส์ไม่เท่ากันจะทำยังไงให้มันใส่ไปในไอ้กล่องขนาด1เมตรคูณ1เมตรคูณ1เมตรเนี่ยได้มากที่สุดใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับอันนี้คือ challenge เลยนะครับซึ่ง
อืม
factor ที่เรามีเนี่ยก็จะเป็น1พนักงาน skill เราก็เลยมีคำถามว่าทำยังไงให้ตรงเนี้ย มันได้ optimize ด้วยแล้วก็ได้เวลาที่เร็วขึ้นด้วยครับ
ทุกวันก็ไม่เหมือนกันไหมเพราะว่าบางทีสมมุติคุณมี Product X Y Z ผมวันนี้มี X อยู่100ชิ้นวันนี้มี Y อยู่50ชิ้นวันนี้มี Z อยู่10ชิ้น
อือฮึ
วันพรุ่งนี้มี X 10ชิ้น Y มี50ชิ้น Z มี100ชิ้นประกอบให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก็ไม่สูตรเดิมนะ
ใช่ครับถูกครับใช่แล้วยิ่งอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเงื่อนไขในการประกอบเนี่ยนอกจากการประกอบให้เป็นสี่เหลี่ยมสวยงามเนาะ
อืม
มันยังมีเรื่องของสินค้าบางตัวอยู่ใกล้กันไม่ได้สินค้าบางตัวต้องอยู่ด้านล่างเท่านั้น
ครับ
พวกนี้จะเป็น logic ทั้งหมดเลย
อ๋อ เออใช่เพราะว่าบางตัวต้องรักษาความเย็นด้วยนะ
ครับ ใช่
ควบคุมอุณหภูมิอะไรพวกนี้มันจะจัดเก็บได้ไม่เหมือนกัน
ใช่ อือฮึใช่ครับ
อืม โหอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอาคนมาใช้นี่น่าจะปวดหัวเนี่ยน่าดูเลยนะอืม
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ปัญหานี้แก้ยังไงดีครับ
โอเคพอเราได้โจทย์นี้มากขึ้นเรื่อยๆเราก็ให้ทางทีม engineer เลยนะครับใช้AI model ในการ
อืม
learning นะครับ
ครับ
learning ในมุมของเงื่อนไข factor ต่างๆที่จำเป็นในการประกอบผลิตตัวนึงขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการคำนวณออกมาให้เป็นแบบ visualization เลยนะครับสามารถเห็นได้ว่าจากข้อมูลที่ป้อนเข้ามาว่าวันนี้เนี่ยมี x 10 ชิ้น y 100 ชิ้นก็ตามนะครับ ทำยังไงให้ได้จำนวนผลิตที่ประกอบขึ้นเนี่ยน้อยที่สุดเพื่อได้เขาเรียกว่าการประหยัดเชิงพื้นที่นะครับในการขนส่งนะครับแล้วก็2เนี่ยเร็วที่สุดแล้วก็3เนี่ยผิดพลาดน้อยที่สุด
อืม ครับ อืม
เราก็เลยใช้วิธีว่าเอา AI มา learning ปุ๊บจะแสดงตึ้งขึ้นหน้าจอเลยนะครับบริเวณที่ประกอบ pallet เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าสินค้า X Y Z ที่เรามีเนี่ยครับ X จะต้องวางที่บริเวณไหน
อืม
part ไหนของ pallet นั้นๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเห็นล่วงหน้าได้เลยว่าจากออเดอร์หรือว่าปริมาณที่เรามีตรงนี้ครับแต่ละวันเราต้องเตรียม pallet เท่าไหร่
อืม
ครับพวกนี้จะช่วยทั้งหมดเลย
ปัญหาเนี้ยจำเป็นต้องเป็นถึง AI เลยเหรอผมเคยได้ยินมาแล้วกันว่าเวลาทำอ่ะมันจะมีอัลกอริทึมอะไรบางอย่างที่เฮ้ยมาวางซอสกันเรียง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 กันไปเนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกันนะเคยเห็นในตอนสมัยเรียนนะครับ
โอเคได้ครับ
มันต้องเป็น AI เลยครับ
ต้องบอกว่าที่เราเป็น AI นะครับในวันนี้เนี่ยเพราะว่าออเดอร์ต่างๆแล้วกันแน่นอนว่าเขามีสูตรของเขาอยู่เราจะรู้ว่า A กับ B เนี่ย ไม่อยู่ใกล้กันหรือว่า X กับ Y เนี่ยต้องอยู่ล่างอยู่บนนะครับเรามีสูตรอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการ mix เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าเรียงตามสูตรในการ fix logic เลยเนี่ยมันก็จะไม่ optimize อยู่ 100% เพราะว่าทุกวันเนี่ยสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยครับหรือว่าแต่ละแบบใหม่ที่เข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าเราคงไม่เข้าไปแก้สูตรใหม่ทุกรอบ
อืม
เราก็เลยใช้ตรงนี้ครับในการ learning แล้วก็เรียนรู้ไปกับการทำงานของเราเองครับผม
อืมเรียกว่าตอนนี้ถ้าเกิดเอาโมเดลที่ว่าเนี่ยที่พัฒนามาเนี่ย
ครับ
ดีดนิ้วปุ๊บเราก็จะรู้ลูกบาศก์ว่าลูกบาศก์มันจะต้องใส่อะไรไปบ้างคืออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราการันตีว่าตัวถ้าได้ข้อมูลที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เอาเข้าไปใน AI นะครับแล้วก็ learning ออกมา result นะครับก็คือต่อ1 pallet เนี่ยครับ เราสามารถดีดภาพออกมาเป็น visualization ออกมาให้เลยนะครับ
อืม
ภายใน1นาทีครับเห็นตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ
อืม โอเคครับคุณต้นแล้วเรารู้แล้วล่ะว่าปัญหาหรือว่าการจัดการ Logistics เนี่ยมันมีเรื่องของการย้ายของจาก A ไป B ทำยังไงให้ได้ของจำนวนมากชิ้นมากที่สุดจริงๆมันมีปัญหาอะไรที่นอกเหนือจาก area ตรงนี้ไหมครับ
จริงๆจาก A ไป B เนี่ยนะครับมันก็จะมีอีก challenge หนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือ ทำยังไงให้การขนส่งเนี่ยได้ประสิทธิภาพหรือว่า optimize มากสุดเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าถ้าเราอยู่ในวงการการขนส่งเนาะโลจิสติกส์ต่างๆเนี่ยเขามีระบบ TMS อยู่แหละนะครับ TMS คือ Transportation Management System หรือว่าการจัดการการขนส่งนะครับ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆในไทยเนี่ยก็มีอยู่นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราสามารถ optimize ไปอีก step หนึ่งก็คือใช้ AI ในการช่วยนะครับช่วยยังไงแน่นอนคล้ายๆกันครับว่าระบบ TMS ของทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเป็น fixed rule แล้วกันนะครับอาจจะดูแค่ว่า
อืม
A ไป B เนี่ยวิ่งไงให้ได้ระยะทางดีสุด แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิด AI เข้ามาช่วยนะครับเราจะมีโมเดลที่จะช่วยว่า ด้วย ปริมาณสินค้าด้วยจุด drop ที่จะส่งแต่ละจุดนะครับหรือว่าด้วยออเดอร์ที่มาแต่ละวันเนี่ยเขาเรียกว่า
อืมอืม
variance ต่างกันในแต่ละวันนะครับทำยังไงให้วันนี้เนี่ย ตัวการขนส่งเนี่ย ส่งได้มากจุดที่สุดแล้วก็ได้ประหยัดเชิง
อืม
cost มากที่สุดนะครับ
แน่นอนล่ะคุณคงไม่มีลูกค้าคนเดียว
อือฮึใช่
คุณคงจะต้องมีลูกค้า คนนี้อยู่จังหวัดหนึ่งอีกคนนี้อยู่อีกที่หนึ่ง
อะฮะ
จะทำยังไงให้วางแผนรถแล้วเนี่ย ของจาก A ไปถึงลูกค้า1และ2
อือฮึ
ทำไมถึงจะคุ้มที่สุดในการออกไปเที่ยวเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ใช่ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตัวเนี้ยเราได้requirement จริงจากลูกค้าเลยนะครับแต่ว่า requirement ที่ได้จากลูกค้าตัวเนี้ยมาจากว่าเขาบอกว่าแต่ละวันเปิด OT แล้วเขาจะจ้างรถเนี่ยเพื่อไปส่งน้องๆที่จากหลังจากจบงาน
อืม
OT เนี่ยไปแต่ละบ้านยังไงให้ถึงบ้านเร็วสุด
อ๋อไม่ใช่สินค้าละอันนี้ส่งคน
ส่งคน
มีกลุ่มคนอยู่ในรถนี่แหละจะทำยังไงให้เขากลับบ้านได้เร็วที่สุด
ใช่ครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยเราก็จะมี requirement ว่าแต่ละคนก็จะมี factor ต่างกัน
อืม
พอเราได้อย่างนี้เราก็ทำโจทย์ให้ลูกค้าได้เสร็จแล้วแหละครับ
อืม
แล้วก็เราก็เลยมาคิดต่อยอดกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนแต่เป็นสินค้าล่ะ
อืม
โดยที่แต่ละตัวเนี่ยจะมี factor ต่างกันจะทำได้หรือเปล่านะครับ
ครับ อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้า fix rule เนี่ยมันก็มีอยู่แหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เรามี factor ต่างๆเข้ามารอบข้างเนี่ยครับแล้วเอา factor เนี้ยเข้ามาด้วยเนี่ย
อืม
ทำยังไงให้ระบบสามารถคำนวณออกมาได้แบบ real time ได้นะครับก็จะเป็นตัว
อืม
AI อีกตัวนึงที่เราทำขึ้นมาเหมือนกัน
โอ้โจทย์นี้ดีนะครับเพราะว่าสมมุติว่าวันนี้มีคน A ถึง ABC
ครับ
พรุ่งนี้มีน้อง DEF เข้ามาโอ้ใครถ้าเกิดว่าไปใส่
อือฮึ
route optimization ที่มันเป็นสูตรอ่ะ
อือฮึ
มันคงต้องมานั่งแก้สูตรอีกนะเอานี้ AI ใส่ปุ๊บมันก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราก็มีการ
อืม
implement นะครับแล้วก็จะ release ภายในปีนี้เหมือนกันครับที่สำคัญ challenge ที่3เนี่ยก็คือคนเนี่ยแหละครับเพราะว่าหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าเวลาเราประกอบของขึ้นพาเลตนะครับแล้วเราอาจจะประกอบได้ไม่ถูกต้องตามกฎละกันเช่น A กับ B ห้ามอยู่ด้วยกันแต่บังเอิญเราอาจจะบังเอิญ ผสมกันไปแล้วก็ส่งไปสุดท้ายเนี่ยพอของไปถึงแล้วเนี่ยของเสียตีกลับมาแน่นอนว่าเราเป็นเจ้าของโรงงานหรือเจ้าของขนส่งเนาะเราก็ต้องเสียค่าตีคืนมาแล้วก็ส่งใหม่ๆอีกพวกนี้ครับซึ่งถ้าเกิดเรามีตัว
อืม
Visualize อย่างที่ผมบอกไปนะครับแน่นอนว่าโอกาสผิดตรงนี้จะน้อยลงแน่
ผมว่าจริงๆอันเนี้ยเป็น cost ที่คนมองไม่ค่อยมองกันคือ cost ที่เสียไปเยอะๆมากๆคือของที่
ๆครับ
return มานี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะว่านอกเหนือจากส่งไปแล้วส่งกลับมาไอ้ของที่ส่งกลับมาต้องมาตรวจด้วยนะสภาพว่ามันเป็นยังไงอีกเงี้ย
อือฮึ ใช่ครับ
โอ้ถ้าเกิดว่าจัดการไม่ดีนี่เรียกว่าโอ้เสียหายหลายหลายแสนเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบงานที่ส่งไปต่างประเทศเนี่ยโอ้โฮ
อืม
กว่าจะตีไปตีกลับมา
อืม
ไปทางเรืออีกโอ้โฮเป็นเดือนครับ
ครับอืมอ๋อเรียกได้ว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ Logistics เนี่ยพื้นฐานก็จะมีจัดเก็บอย่างไรส่งไปอย่างไร
อือฮึ อะฮะ
แล้วก็ทำยังไงให้เกิดการคุ้มทุนมากที่สุดในการส่งต่อครั้งถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับถูกครับใช่ครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็เลยมองว่าโอเคถ้างั้นวันนี้แล้วกันนะครับต้องบอกว่า
อืม
AI เนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในมุมของ Infrastructure ต่างๆฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ใน support ในการ develop นะครับตัวนี้เองเนี่ยเราก็เลยใช้ตัวนี้เป็นหนึ่งในก้าวแรกนะครับในการจัดการเพราะเรามองว่าถ้าเราจัดการ
อืม
pain point ในมุมของการจัดส่งได้เนี่ย
ครับ
ต่อยอดต่อไปในอนาคตเนี่ยก็ไม่ยากเกินไปแล้วครับ
โหจริงๆแล้ววันนี้
ครับ
ปัญหาที่คุณต้นเล่ามาเนี่ยฟังดูเหมือนง่ายนะแต่ว่าเอาจริงๆพอเวลาไป implement จริงๆโหมันยากมากนะคือเวลาเรา
ครับ
implement ERP เฉยๆเนี่ยฝั่ง operating ที่เขาจะมานั่งบริหารจัดการว่าฉันจะต้องสั่งแพ็กเกจอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อือฮึ
จำนวนชิ้นเท่าไหร่เพื่อจะให้ cover ของไปอีก3-4 เดือนอะไรก็ว่าไปวันดีคืนดี
อือฮึ
marketing บอกว่าฉันอยากจะทำ แคมเปญเปรี้ยงตู้ขึ้นมาของที่สั่งไว้ทำเตรียมไว้ไม่ทันเขาไม่รู้ว่า
ใช่
operating มันต้องผ่านกระบวนการในการคิดว่าเฮ้ยฉันจะ optimize ต้นทุนเนี่ยฉันต้องคิดอันนู้นนี่นั่นนั่นมาสละตะจนกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยโหอยู่ดีๆมาคิดเปี้ยงปุ๊บมันก็เปลี่ยนแผนไปหมดแล้วก็อาจจะรูนไม่เรียกว่าทำลายแผนที่คิดไว้เหมือนกันเนาะเพราะว่าพอเปลี่ยนบ่อยปุ๊บเลยต้องมีตัวช่วยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับซึ่งถ้าเกิดตรงนี้ทำ implement ได้จริงๆนะครับอย่างที่บอกไปแน่นอนว่าจำนวนผลิตที่ส่งออกไปนะครับใช้
อืม
optimize ได้มากสุดเราก็ส่งของได้มากขึ้น
ครับ
เวลาในรอบในการทำงานนะครับ1ผลิตจาก10นาทีเหลือสัก5นาที
อืม อืม
ผมเอาคิดง่ายๆเลยก็ลดไปครึ่งนึงแล้วนะครับ
อืม
ความผิดพลาดก็ลดลงนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆฟังก์ชันตรงนี้เองเนี่ยเราจะ cover ทั้งในส่วนของการจัดของขึ้นผลิตและจัดของขึ้นรถคอนเทนเนอร์ด้วย นะครับอันนี้ก็จะ cover ครอบคลุมเลย
อืม ครับ ขอแค่ว่ามีพื้นที่ที่เป็นเป้าหมาย
ใช่ครับ
มันจะเป็นรถหรือเป็นเรือหรือจะเป็นเครื่องบินอะไรก็ได้หมด
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเป็นอยู่ใน container base
ก็ได้เหมือนกันครับ
อืมครับ
เราก็จะมี นำตัว Machine Learning ตรงนี้ของเรานะครับเป็น AI ของเราเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็ไปทดสอบให้เข้ากับพฤติกรรมการใช้งานของแต่ละคนด้วย
ครับ โอ้ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ว่าจริงๆเรื่องใหญ่มากนะครับมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยน่าจะเหมาะสมดี
ครับ
นะครับน่าจะ
ครับ
cover เรื่องราวที่อยากจะเล่าในวันนี้แล้วนะครับก่อนจากกันมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ในวันนี้นะครับในส่วนของตัว AI เองนะครับเรามีการพัฒนาเนี่ยต่อเนื่องมามากแล้วก็วันนี้เนี่ยคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยพร้อมสำหรับผู้ประกอบการหลายๆเจ้าแล้วนะครับก็ อยากจะฝากว่า AI เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้มาแทนทดแทนแต่มาช่วยให้การทำงานหรือว่าประสิทธิภาพการทำงานเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับก็อาจจะขอฝากทาคุมินะครับในมุมของที่ทาง CSI Group ของเรานะครับในการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับแล้วก็คาดหวังว่าเราจะสามารถช่วยให้ผู้ประกอบการหลายๆเจ้าเนี่ยได้ลดต้นทุนแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานได้จริงๆครับผม
ครับโอ้ก็ขอบคุณคุณต้นที่สละเวลามาให้กับทางรายการในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow.